ฝนตกเลยวันนี้ ตอนนี้ฝนตกแรงมากทุกคน ตอนนี้พี่ดิวมาหลบฝนนะครับ อยู่ร้านกาแฟ ร้านกาแฟอะไรเนี่ย
กาแฟป้าแดงค่ะ
ร้านกาแฟป้าแดง แล้วฝนตกแรงมากเลยนะ สวัสดี
จ้า
แม่ค้าเหรอครับ อ๋อ
แล้ว
แม่เป็นเจ้าของร้านเหรอ อ๋อ
เนี่ย
เอาชา มีชาไทยไหมจ๊ะ
นี่มาจากไหนเนี่ย
มากินกาแฟครับ
โอ้
เอาชาไทยแก้วหนึ่งจ้ะ
เนี่ยเราขายตามภาษาบ้าน
แก้วอย่างเงี้ยแก้ว25 บาทนะครับ
ได้เนี่ย
มาดูป้าแดงจะทำให้นะครับทุกคน เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงครับ
6:30ลงมา แล้ว6 โมง
6 โมงเย็นปิด
เย็น คืน แล้ว มาจับ ก่อน
ชานม
ก็มีชาเขียวไหมจ๊ะ
นี่
เอาชาเขียวด้วยหวานหวานปกติ
เอาแบบนี้นะ
อันนี้25 บาท
เอาหวานปกติ
หวานปกติจ้ะ
ใส่ทุกอย่าง
ทุกคน
จ้ะ
เนี่ยป้าแดงขายแก้ว25 บาทอยู่
เริ่มใส่ก่อนให้
น่ารัก แบบกลมๆเลยอ๋อเป็นป้าแดงเป็นคนใต้เหรอครับ
เนี่ย ใช่
ใต้ แต่ภูมิลำเนาไม่อยู่ที่นี่
ไม่ได้อยู่นี่อยู่ใต้หมดเลย
อ๋อเป็นคนใต้คนที่ไหนครับป้าแดง
คนจะบอกว่าคนจังหวัดสงขลา
สงขลาฮารอย
แต่ว่าพูดถึงว่า ตอนเนี้ยอยู่จังหวัดสตูลคนเราอ่ะคนเกิดที่นี่แต่ว่าไปสร้าง
อ๋อ แล้วมาได้แฟนที่นี่เหรอครับ
ไม่ที่นู่นแหละที่บ้านนู่นแหละ
แล้วทำไมมาขายของที่กรุงเทพอะครับ
ก็ลูกมาอยู่นี่
อยู่กับลูก
ก็เลย ได้
อันนี้ลูกเปิดให้ไหมครับร้าน
ลูกเปิด
ลูกเปิดป้าแดงก็มาทำให้ลูก
ได้แต่ว่าตอนนี้เป็นของตัวเองหมดแล้ว เนี่ย เสียตังค์ที่เด็กได้เยอะไม่ต้องไปเลยไม่ต้องไป
ชีวิตทุกวันนี้เดือดร้อนไหมป้าแดง มีหนี้สินไหม
ไม่
โอ้เป็นคนที่แบบว่าบริหารจัดการเงินได้ดีนะป้าแดง
ร้อน
ไม่เดือดร้อนเนาะ
ไอ้เรื่องเงินเรื่องอะไรไม่เดือดร้อนเพราะว่าเรา อายุเยอะแล้วไปสร้างหนี้ทำไมเนาะ
โอ้ดีอันนี้เป็นความคิดที่ดีมาก
จะให้สร้างหนี้เหรอ
ไม่มีหนี้สินเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุดเนาะป้าแดง
ได้ โรคก็ไม่มี
เป็นคนเหมือนสุขภาพแข็งแรงอารมณ์ดีด้วยนะป้าเนี่ย
จ้า
ป้าเหมือนเป็นคนอารมณ์ดี
อารมณ์ร้ายตรงไหนอ่ะ
เออ
ถ้าร้ายมาก็ร้ายตอบดีมาก็ดีตอบแค่นั้นเลย
อารมณ์ดีมาก
ลองชิมดูได้ไหม
อ่ะชิมครับ
ได้
ชาเขียวป้าแดงทำให้น้องดิวนะครับทุกคน เผื่อได้ไปลงรายการไงเผื่อแบบคนตามมาซื้อกับป้าแดงไง ใช่
รายการอะไรเนี่ย
ร้านอยู่แถวไหนครับ อยากร้าน
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับตรงนี้
นี้ ก็เรียก
ซอยพระราม 9เหรอป้าแดง
อันนี้หลังรามใช่ไหมคะ
ใช่และนี่เหมือนว่า
มาจากทางหลังรามค่ะ
ซอยที่สี่แยกมานี่เป็นแยกที่8เข้ามานี่
อ๋อซอยรามคำแหง24แยก
ใช่
แยก
28
แยก28
ได้ถ้าเข้ามาทางพระรามเก้าก็เข้าทางปากซอย 43 43 ได้มา
เข้ามาเรื่อยๆก่อน อ่า แต่ถ้ามาทางหลังรามเข้ามาก่อนขึ้นสะพานก็ร้านป้าจะอยู่ขวามือ
จะรู้กันได้
แล้วอร่อย
อร่อยขนาดไหน
อร่อย อร่อยมากๆครับ
อืม
มันแล้วก็มีความติดหวานหน่อยนึง
ได้บอกให้หวานนะ
ถ้าปกติแก้วขนาดนี้แก้วเป็น70-80ได้ไหม
ถ้า
ทำไมป้าขายแค่25 บาททำไมป้าไม่ขายครับ
แล้วเรา
35อย่างเงี้ย40อย่างเงี้ย
ขายแบบบ้านๆ ให้คนที่มาซื้อของเราก็ไม่ได้ต่างระดับมาจากไหนก็ระดับเดียวกันเหมือนกับว่า คนที่เขามีตังค์หน่อย ก็มากินน้อยนะนี่พูดเรื่องจริง แต่ถ้าคนที่ว่า ระดับเดียวกันเนี่ยจะเยอะเขาไม่อิ่มๆใช่ไหม
มาขอตังค์หน่อยตังค์หน่อย
สงสารคนมากินด้วยอ่ะอย่างว่า
แก้วละ25 บาท
จ้า
หลับตาได้ไหมครับ ป้าหลับตา
ไม่ต้องลา
หลับตาได้ไหมหลับตา2 วิ หลับตา2 วิได้ไหมโอเค
ใส่ไหนเฮ้ย
<laughs>
เป็นไร
อ่ะให้ป้าหมื่น ให้เฉยๆ ให้เป็นกำลังใจว่าป้าแดงขยันแล้วก็เป็นคนที่สู้ชีวิตสิ่งที่ดิวให้เนี่ยเป็นกำลังใจต่อยอดให้ป้าเนี่ยบางทีป้าอาจจะลงของหรือเอาไปใช้จ่ายในชีวิต ป้าเป็นคนหนึ่งที่แบบถูกใจดิวมากเลยป้าเป็นคนที่บอกว่าไม่มีหนี้สินจะมีหนี้สินทำไมเราแก่ตัวแล้วเราจะสร้างหนี้สินทำไม แต่เงินส่วนนี้ เป็นกำลังใจให้ป้าแดง
เยอะ
เยอะไหม
เยอะ
แต่อยากให้ด้วยกำลังใจ
เยอะมากเยอะมาก หลายจาน
ป้าแดงเราไป ไม่มีอะไรอันนี้ไม่มีอะไรคืออย่างน้อยๆไม่รู้ดิผมเป็นคนไม่มีมาก่อนเนาะป้าแล้ววันนี้ ผมขับรถมาจริงๆผมจะไปทำงานแล้วไปต่องานแต่ด้วยความว่าผมเห็นรอยยิ้มป้าผมรู้สึกว่า กาแฟอยู่ร้านแถวเนี้ยมันก็ไม่ใช่ร้านที่หรูร้านที่ดัง เพราะปกติผมก็จะกินในห้างอะไรอย่างเงี้ยครับกินร้านดังกินร้านที่มีกระแส
ได้เข้าใจ แล้วอะไรเนี่ยมากไป
ไม่เคยได้รับแบบนี้ละครับ
ไม่จริงจริงนี่เรื่องเลยอ่ะเราไม่เคย
ทำไงป้าแดงถึงจะรับทุกคน 10,000เก็บไว้ กินสบายแบบ
แล้วค่ะ
เอาน้ำอะไรครับ คืออะไรไม่สั่งแล้ว
เออได้
ตาแดง อยาก เอาไปซื้อกินไงไปซื้อกินแล้วก็เป็นกำลังใจเก็บไว้ครับ
นี่
เก็บไว้
ได้จริงๆ
ให้จริงๆให้จริงๆ ให้กำลังใจว่าอย่างน้อยๆแบบ ผมได้มาช่วยเหลือป้าแดง
แล้วนี่เอาไปทำอะไรเนี่ยเยอะอย่างเนี้ย
ป้าแดงจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เยอะมากอ่ะ เยอะมากเก็บนานนะกว่าจะได้เนี่ยเยอะมากนะเนี่ย เก็บเป็นปียังไม่ได้เลย
จริงเหรอวะ
เรานึกว่าได้สิ่งที่ดีพออะไรว่าเราก็ดีหมด จริง
ป้าดีใจไหม
ดีใจ
ป้าน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมดิวช่วยเหลือคนไม่ผิดเลยดิวบอกว่าดิวเห็นป้าแล้วดิวแบบ
แล้วนี่จะ เจอที่ไหนอ่ะมันจะเจออ่ะ
ถ้าจะเจอ อยากเจออยู่เหรอครับ
ป้ามีโทรศัพท์ไหมคะ โทรศัพท์เล่นเล่น โซเชียลไหม
TikTok
เดี๋ยวหนู
รู้จัก TikTok ไหมครับ
กดให้ค่ะ
รู้จัก
ได้
TikTok ไหม
รู้
อ่า
นะ
นั่นแหละ
เก็บนานเลยป้าบอก10,000เนี่ยเก็บนานเลย
แต่นาน
ใช้ได้นานไหม นานเก็บไว้ถือว่าแบบ
เพราะว่าเราไม่
น้องดิวนะชื่อน้องดิวนะ น้องดิว จำชื่อน้องดิวไว้อย่างน้อยๆแบบเคยได้สิ่ง
ใจเต้นตุ๊บๆเลย ใจเต้นตุ๊บๆเลยอ่ะเออ
เป็นกำลังใจวันฝนตกนะ
กำลังใจวันฝนตกมันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆใช่ไหมครับ สิ่งที่ป้าคิดอยู่อะ
เรา มีจริงเหรอเนี่ย
มีอยู่จริงครับ กำลังใจที่ดีนะป้า ต่อยอด อย่างน้อยๆวันนี้ดิวได้ทำดีกับป้า ดิวไปทำงานมานะป้าเชื่อไหมว่าบางทีอ่ะ วันที่ดิวสบายๆหรือวันที่ดิวสบายกายสบายตัวแล้วดิวรู้สึกว่าดิวอยากมาช่วยเหลือคน ข้างนอกหรือที่คนไม่รู้จักเรานี่แหละแต่ในอย่างน้อยๆเราเป็นมนุษย์ด้วยกัน เรามีความแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันอยากให้สังคมนี้น่าอยู่ ป้าแข็งแรงนะป้า แข็งแรง
หอมไหม ยายทั้งวันแล้ว
หอมได้หอมได้
หอมอีก
ขอบคุณป้าแดงนะคะ
จ้าเอาน้ำไปกินให้หมดนะ
ป้าแดงน่ารักมาก
มาตอนไหน ไปเดียวมาตอนไหนเนี่ย
กำลังใจ
มาแล้วมาแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่ว่าโชคชะตาชีวิตทุกคนจะเจออะไร ขอให้ทุกคนดูคลิปนี้แล้วมีกำลังใจต่อสู้ชีวิตกันทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนบนโลกใบนี้ ขอบคุณครับ